สวัสดีทุกคนนะคะเชียร์นะคะ ช่วงนี้อยากจะมาส่งกำลังใจนะคะ แล้วก็ส่งความห่วงใยนี้นะคะ ให้กับทุกๆคนที่ดูแลตัวเองอยู่ที่บ้านนะคะ อย่าลืมนะคะ ก็ช่วยชาติช่วย save บุคลากรทางแพทย์นะคะ ก็อยู่บ้านได้ก็อยู่เพื่อที่จะดูแลตัวเอง แล้วก็ลดความเสี่ยงในการออกไปติดเชื้อและแพร่กระจายเชื้อด้วยนะคะ ชาเม่ห่วงใยคนไทยจริง ๆนะคะ ในการทานอาหารการเลือกกินใด ๆ ก็แล้วแต่ในเมื่อเราอาจจะมีโอกาสได้ออกกำลังกายน้อย หรือแม้กระทั่งว่าการพักผ่อนการอะไรที่อาจจะไม่เป็นเวลา อย่าลืมที่จะเลือกตัวช่วยดีๆนะคะ ชาเม่เองก็มีสินค้ามากมายที่มีคุณภาพ แล้วก็จะดูแลสุขภาพทุกๆ คนนะคะ โปรโมชั่นช่วงนี้ก็ค่อนข้างพิเศษมากๆ สามารถที่จะไปช็อปได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง Shopee Lazada นะคะ อย่าลืมเข้าไปค้นหาในส่วนของ CHAMETHAILAND Official ย้ำว่าเป็น Official นะคะ จะได้มีการดูแลที่ดีแล้วก็มีคุณภาพอย่างแน่นอนราคาพิเศษแน่นอนช่วงนี้เราถือว่าเราช่วยได้ช่วยกันนะคะ แล้วก็